สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ร้านพิเนตออดิโอทุกๆท่านครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็น power amp นะครับในส่วนของ power amp นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนนะครับวันหยุดก็ สำหรับท่านที่สนใจนะครับในส่วนของ power amp นะครับหรือว่าเครื่องเสียงกลางแจ้งก็แวะเข้ามาชมได้นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ หลายช่องทางติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้าไปรับชมในส่วนของช่องโจ๊ก Channel นะครับช่อง YouTube นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เฟซบุ๊ก นะครับพิเนตคำมีภักดี เพจร้านพิเนตออดิโอครับ ในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมในส่วนของ power amp นะครับตัวแรกเลยนะครับเป็น Sound Standard นะครับสำหรับ ซี เอ ยี่สิบ นะครับตัวนี้เข้ามาเมื่อวานนะครับผมได้รีวิวรายละเอียดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ซี เอ ยี่สิบ นะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงนะครับตัวนี้ สิบแปด ข้างละ สองถึงสาม ได้สบายๆนะครับสำหรับท่านไหนที่เอาไปขับเสียงเบสนะครับตัวนี้แรงๆนะครับฝากพี่ๆสมาชิกไปด้วยแล้วกันนะครับในราคาอยู่ที่ เก้าพัน ห้าร้อย บาทครับในส่วนของ ซี เอ ยี่สิบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Vortex นะครับตัวนี้ Vortex อ่าเป็นหน้า Vortex นะครับเป็นหนึ่งฟิลนะครับตัวนี้ สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบน้ำเสียงของ Vortex นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเป็น Power Amp อีกค่ายหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นค่ายดีค่ายดังเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Vortex สามพันหกร้อย อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้แท่นละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่นะครับตัวนี้รุ่น ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ห้าร้อย บาทครับสำหรับ ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น โรเยนนะครับโรเยน แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับตัวนี้ ใหม่กิ๊กนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการโรเยน แอล เป็นสองนะครับไว้ขับเสียงกลางนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมีอยู่หนึ่งแท่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาดานะครับทาดาโป เอส สิบเก้า นะครับตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ เอส สิบเก้า นะครับสวยๆนะครับตัวนี้ด้านบนนะครับตัวนี้ไม่มีรอยเลยสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ขับ สิบแปด ข้างละสามได้สบายๆนะครับสำหรับ เอส สิบเก้า นะครับของทาดานะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ใช้ดีนะครับใช้ดีทีเดียวนะครับสำหรับทาดานะครับถัดลงมานะครับจะเป็น Modify นะครับตัวนี้ Modify เอ็ม ซี ห้าพัน วี แซด นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับทาดานะครับเอ่อ Modify นะครับขออภัยนะครับ Modify สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Power Amp รุ่นไหนนะครับก็ พอมีให้ท่านเลือกอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Power Amp ประกอบนะครับตัวนี้ เอ็ม เค ซี Technics นะครับรุ่น พี เอ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้ขับเสียงกลางหรือว่าขับสิบห้านิ้วนะครับข้างละสองได้สบายนะครับสำหรับเบสสิบห้านะครับหรือว่าขับเสียงกลางก็ได้นะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับราคาเบาๆนะครับ ถัดลงมานะครับจะเป็นวิทยาซาวนะครับตัวนี้รุ่นนี้ ดับเบิลยู อี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สำหรับท่านที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับวิทยาซาวนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับจะเป็นโรเยนนะครับตัวนี้โรเยน เอส เจ็ดร้อย นะครับตัวนี้ขับเสียงกลางก็ใสๆนะครับสำหรับท่านที่ยัง ชื่นชอบนะน้ำเสียงของ โรเยนนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ เอส เจ็ดร้อย นะครับ หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นประดิษฐ์เจริญนะครับตัวนี้ บี สองพัน นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้สิบแปดนะครับสิบแปดด้างละ สามถึงสี่ ได้สบายๆนะครับสำหรับประดิษฐ์เจริญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนเครื่องปั่นไฟนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการเครื่องปั่นไฟนะครับไว้ใช้งานนะครับตัวนี้มีอยู่สามตัวนะครับสำหรับ เครื่องปั่นไฟเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวนี้ดีเซลนะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับ รถแห่มินินะครับหรือว่างานเกษตรงานช่างต่างๆนะครับก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่นะครับเจ็ด สี่ หก สี่นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกสิบสองนิ้วนะครับดอกสิบแปดนิ้วนะครับโครงดอกโครงปั๊มนะครับราคาเบาๆสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับถัดมาฝั่งนี้นะครับจะเป็น ตู้ลำโพงนะครับมือหนึ่งมือสองนะครับตู้เสียงกลางนะครับ ก็ สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับสนใจไม่ว่าจะเป็นตู้เสียงกลางนะครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับก็มีนะครับตัวนี้ เป็นตู้มือหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น สามคูณสองนะครับตัวนี้ตู้เสียงกลางมีอยู่หนึ่งใบนะครับเออสองใบนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็น Amazon นะครับเหลืออยู่สองใบนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับตู้ Amazon นะครับมีอยู่คู่หนึ่งนะครับ จะเป็น Armature นะครับตัวนี้มีอยู่หกใบนะครับใบละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาตู้เสียงกลางนะครับของ Armature นะครับ เบสนะครับตัวนี้เบสสิบแปดนิ้วนะครับ Turbo N Audio นะครับใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับถัดมานะครับจะเป็น ตู้ ที ที อี นะครับตู้เบสสิบแปดนิ้วเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้ใบละหกพัน บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีอยู่สี่ใบนะครับสำหรับ ที ที อี นะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ที่ผมได้แจ้งเลยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับ แต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ